ดีมาแล้วก็กูมีที่ดีว่าเขาจะมาเนอะกูจะกูตีเนอะ ท่านหนีเกียไตฝัน มีหุ้ยหลง หัวเข้าไปปิ๊กนี่เข้าไปไหนบ้าง ไป กลาง กลาง เน้น อะไรเนี่ยมันจะนอนอยู่ทำเน้น มันเก้านี่บนนี้
แต่ถ้ำนะดีกว่า
นี่แค่เขาบังนี่นี่ ไม่เข้าไปเกี่ยวไม่ไป
บ่ โหไปพันกะโอ้
เป็นยังไงก็เลิกประตูน่ะ
พันกะ
พอได้ นี่เข้าน้อยหรอกเขาเข้าไปแต่ง เตี้ย ก็เต๋าเขามูไม่ใช่ เอา
ดูนะครับ
ถ้าบอกปลามาเอา
มีแต่โหลาต้นใหญ่ๆ
ไปนู่น โอ้ตัวกล้วยก็อยู่ตรงคุณตรงนี้ มีพันนี่
บ่มัน
ก็ได้โอเค ไปสัน เข้าลงปุ่นก็ได้ที่ ความม่วงที่ไหนตัดนะที่ไม่ใช้ข้าวโพด ที่ตัดง่ายเดี๋ยวที่หาตัดให้ตัวเองน้ำมัน นี่ก็ดีเอาไปปลูกกันนี่เนาะ ทำรังเลยเนาะ มีหลายอย่าง กิ้วปุ่นแต่นักมีหลายชนิด ไม่แหลมนะฮะอยู่ในสายตาหมดละบอลจะไปทิ้งตัวนั่นนะเป็นห้ามเหมือนเสียตังค์ไปซื้อแล้วเราเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะสร้างเข้าหลังเก้าอะ กินน้ำนี่ง่ายบอกมันก็ลงว่ากินน้ำนี่ ไม่พืชไม่ตอนไม่ร้อนข้าวโพด
นะครับ
มันเย็นบอกตามมันสามารถเนี่ยพัก กันเย็นก็ตีปองซ่อน แต่ปองซ่อนอย่างนี้นะ
ครับวันนี้เราเจอถ้ำนะครับ
ขนาดนั้นของเขามีกี่คนกี่หูมีถ้ำนะถ้าคนรุ่นหลัง คนรุ่นก่อน
ไม่รู้ว่า ถ้ำนี้สมัยไหนมัน
เราเป็นโคตรเป็นลายจะก้นหอย เดี๋ยวเป็นวางมือเห็นผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาสกิเตียก็ยังบ่ได้
ครับ เราเจอถ้ำนะครับ เข้ามาเป็นครั้งแรก
เห็นไม่จะเห็น
ไม่รู้ไม่รู้
นี่ เห็นถ้ำที่บนห้างบนพุทธไต
ครับ
เกินกิโลนะถ้ำนั่นนะต้องหน้าแรงเลยตาเข้าได้
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างข้างใน
หน้านี่เป็นที่เปิดทำ อ่างไหน ทำคุณเป็นมีแผลหูหุ่มกี่คนนะ
ไป
นี่ถึงมาสั่นนี่นะ
ทำให้ก็ อันบนนะ เออน้ำเพชรไปเตาให้เตาให้ โอ้ตั้งไว้แล้วเอาเสียงเสียงหน่อย เออจะได้งามเนี่ย แล้วดูพอทีดีกับเหมียนสปะสเปนเนาะลายสุดยอดเหมือนเขาปั้นแล้วเนี่ย
ถ้าเรียนเสร็จแล้วเอาแข่งทิ้งมัดนะ อย่างไรใบเลยว่ะ อย่างนี้ก็คือ อย่างชิมะน่ะอย่างนี้ก็ มีไว้แบบเปลี่ยน